ชื่อกัลยาดวงชัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อตาลอายุ 45 ปีค่ะ อาศัยอยู่ที่จังหวัดโคราชค่ะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาวชช รุ่นที่ 3 แล้วก็เป็น นักเรียนวิชชาราม หลักสูตร 6 เดือนค่ะ วันนี้ตาลจะมาส่งการบ้านเกี่ยวกับ การจับกิเลสของตัวเองได้อะค่ะ เกี่ยวกับ การหวงแหน ของที่เป็นที่รักหรือว่าบางสิ่งบางอย่างทิฏฐิมานะค่ะ แล้วมันก็ทำให้ เกิดเรื่องหลายๆอย่างขึ้นมาค่ะ คือเรื่องก็มีอยู่ว่าประมาณวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ ช่วงเย็น คือเย็นวันนั้นพอดี ฝนมันตกด้วย แล้วก็ทีนี้พ่อ ก็จะไปกินข้าวช่วงประมาณ 6 โมงจะทุ่มนึงแล้วอะค่ะ พ่อไปกินข้าวที่ ในครัวทีนี้ปกติพ่อก็จะไปหยิบช้อนตรงตะกร้าจานตาลก็จะมีช้อนวางแต่พอดีช้อนนั้นมันหมด พ่อก็เลยเดินออกไปหยิบช้อนที่หลังบ้านนะคะ ตรงที่ล้างจานตาลจะเอาไว้ตรงนั้น แล้วทีนี้ตาลก็จะเอามีดกับช้อนใส่ไว้ด้วยกัน ทีนี้พ่อไม่เปิดไฟหลังบ้าน พ่อก็ไปล้วงอะค่ะล้วงตะกร้าช้อนแล้วมือของพ่อก็ไปโดนมีด ทีนี้ตาลก็นั่งอยู่กับหลานในห้องนอนนะคะได้ยินเสียงพ่อเอะอะโวยวาย ตาลก็เลยร้องถามว่าเป็นอะไรหรอ พ่อก็แกก็คงจะทั้งเจ็บทั้งโมโหอะค่ะพ่อก็เลยพูดจา รุนแรงไปหน่อย ทีนี้พ่อก็เลย บอกว่าใครบอกให้เอามาไว้ตรงนี้ แกบอกว่าคนมาล้วงอ่ะมันไม่เห็นเห็นไหมกลางค่ำกลางคืนมันมืด มันก็โดนมือเอาแกก็ว่างี้ตาลก็เลยสวนหมัดพ่อกลับไปว่าตาลมาอยู่บ้านจะ2 ปีแล้วตาลก็เอาไว้อย่างนั้นตลอดนี่พ่อตาลก็ว่าอย่างนี้ พ่อก็โมโหพ่อก็เลยบอกว่าพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะทุบทิ้งซะเลยตะกร้าเนี่ยไม่ต้องเอาไว้หรอกพอได้ยินตัวนั้น ใจเรามันก็สั่นตึ๊บๆเลยค่ะก็เลยสวนพ่อไปอีกถ้าพ่อคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรพ่อก็ทุบทิ้งให้หมดเลยไม่ต้องเอาไว้หรอกตาลก็บอกพ่อว่าอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็เงียบไปต่างฝ่ายต่างไม่มีใครพูดอะไรค่ะพอเช้ามา ตาลตื่นจะไปล้างจานตาลไปเห็นตะกร้าของตาลอ่ะ มันแตก นั่นหมดเลย <laughs> ทีนี้กิเลสมันก็มาอีกค่ะความโมโหของเราตาลก็คว้าตะกร้าคว้าแล้วตาลก็ขว้างแบบ ขว้างทิ้งออกไปข้างนอกอะค่ะทำอยู่คนเดียวอะค่ะ แล้วทีนี้พอตอนเช้าตาลเข้าไปในโรงเรียนของหนูตาลก็ไปเจอเคสของแม่พิมพ์แม่พิมพ์ก็มาพูดนี่แหละค่ะเกี่ยวกับคุณแม่ค่ะแล้วแม่พิมพ์ก็ร้องไห้ วันนั้นตอนเช้าตาลก็ไม่อยู่บ้านนะคะตาลยังโมโหพ่ออยู่ที่แกทุบตะกร้าตาลแตกค่ะตาลก็เลยพาหลานไปอยู่ที่บ้านพี่สาวแล้วก็พอดีไปเปิดฟังนี่แหละค่ะโรงเรียนของหนู ก็ คุณ รู้ท่านก็ได้พูดคุยกับแม่พิมพ์เกี่ยวกับเรื่องของแม่ค่ะ ของแม่ที่เป็นปมของ คุณพิมพ์มาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งแต่ว่าเคสที่ตาลจะมาเสนอก็คือวันนี้ค่ะตาลก็เข้าไปในโรงเรียนของหนูอีกป้ากิ่งค่ะป้ากิ่งเอาเคสกรณีที่ว่า แก ไปทำบุญกับพี่สาวนี่แหละค่ะแล้วเขาก็มีผ้าห่มนี่เป็นผ้าห่มเขาแจกอะค่ะทีนี้ แกก็หวงอะค่ะหวงผ้าห่มใหม่ของแกอะ แกหวงคือว่าในใจของแกมีกิเลสหวงว่าอันนี้มันเป็นของของแกแกจะไม่ยอมแกะให้พี่สาวใช้แกก็จับกิเลสตัวนี้ได้ตาลก็ ทีนี้ครูลุขวัญกับครูลุกิ๊บท่านก็ มา ให้สติวิธีการจับกิเลสของเราอะค่ะตาลก็เลย รู้บอกว่า เราจะต้องรู้จักสละในสิ่งที่เป็นของตัวเองให้ได้ก่อนน่ะการหวงการเห็น มันจะทำให้เรามีอัตตาตัวตน แล้วก็ มันก็จะมีอะไรที่หลายๆอย่างตามมาแต่สิ่งที่ตาลจับได้ก็คือว่าเหตุผลที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าตาลหวงตาลแหนใช่เรามีอะไรนี่มันก็ต้องเป็นของเราเป๊ะๆเป๊ะๆแล้วเราก็ไม่ถูกด้วยทำไมมีดมันจะต้องอยู่ตรงนี้เป๊ะๆเป๊ะๆถ้าเราไม่คิดอย่างนั้นพ่อก็คงจะไม่ประสบอุบัติเหตุ แล้วอารมณ์ของเราก็ร้ายมากที่เราทำวันนั้นนะคะตาลรู้ตัวเลยว่าตาลผิดมากพ่ออาจจะไม่เห็นว่าเราทำอะไรแต่ว่าเรารู้ไงคะว่าเราใช้อารมณ์กับพ่อมากค่ะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะแต่สิ่งที่เรายังไม่ได้ทำก็คือเรายังไม่ได้ พูดขอโทษพ่อค่ะแต่ว่าเราก็คุยกันแล้วแต่ เราอาจจะเป็นคนที่กับคนอื่นเราพูดขอโทษได้แต่ทำไมทีเวลากับพ่อแบบมันยังติดอายอยู่ตัวเนี้ยค่ะอาจารย์ ครูตาลคือว่ากิเลสตัวนี้ตาลพยายามล้างมันมานานแล้วแต่ตาลก็ล้างมันไม่ได้ค่ะครู กิเลสเกี่ยวกับ การใช้อารมณ์กับพ่อหรือว่าการคอยจ้องจับผิดพ่อแล้วก็ อันนั้นต้องเป๊ะนะพ่ออันนี้ต้องไว้ตรงนี้เป๊ะๆนะเป๊ะๆนะตาลแก้ตรงนี้ไม่ได้ค่ะแล้วคุณลูกขวัญคุณลิจิ๊บท่านก็บอกว่าพ่อกับแม่ของเราท่านก็แก่แล้วคนแก่ ท่านก็ต้องมีหลงมีลืมจะให้อะไรเป๊ะๆมันเป็นไปไม่ได้หรอกท่านก็บอกว่าเรา ควรจะวางใจเรื่องนี้เพราะว่าพ่อแม่ ก็อยู่กับเราอีกไม่นานค่ะ ตาลก็มานี่แหละค่ะมาคิดที่คุณลูกให้สติวันนี้ค่ะ ตาลก็บอกตัวเองว่าตาลจะภาคเพียร ฆ่ากิเลสตัวนี้ให้มันตายเพราะว่าตาลคิดว่าพ่อคงอยู่กับตาลอีกไม่นานนะคะ และตาลก็รู้ว่ามันเป็นกิเลสที่ร้ายแรงมากที่เราทำกับบุพการีของเราอะค่ะ ค่ะตาลก็ส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะคุณลูก
ค่ะ เรื่องที่เล่ามาเนาะตอนแรกที่เรื่องของการเก็บของอ่ะ ถ้าโดยทางโลกนะไม่ได้คิดอะไรเลยเนี่ยเราก็ผิดตั้งแต่แรกเลยนะคะ
ค่ะ
เราผิดตั้งแต่แรกเลยในการที่จะเป็นคนที่ถ้าแบบว่าเอาประมาทในความหมายของทางโลกนะคะ
ใช่ ค่ะ
ประมาทก็คือเราเนี่ยประมาทค่ะประมาทแล้วก็ทำการประมาทมาตั้งนานแล้วยังยึดว่าทำถูกอีก เพราะว่ามันควรจะถูกเปลี่ยนแปลงไปนานแล้วด้วยซ้ำยิ่งว่าทำนานมาแล้วนั่นแหละยิ่งเห็นว่าเราทำ ความไม่ควรนี้นานแล้วหมายถึงว่าเรื่องความไม่ระมัดระวังในเรื่องความปลอดภัยนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ควรอยู่ด้วยกันอยู่แล้วตามที่พ่อบอกนั่นแหละแต่เราได้เห็นไหมว่าเราได้เห็นสภาพของ
ค่ะ
คือความรุนแรงความไม่ได้ดั่งใจแล้วอาการที่เกิดขึ้นแรงน่ะมันจะมาเกิดมาจากสภาวะที่ มีความเจ็บมากมีความหิวมากมีความเหนื่อยมากอย่างเงี้ยค่ะ มันจะแสดงออกมาแรงแบบที่พ่อแสดงออกมานี่ก็คือเพราะว่าพ่อเจ็บนะคะ พ่อเจ็บ ทีนี้เจ็บก็ต้องหาจุดที่จะโทษนั่นแหละจะโทษอะไรนึกถึงไหมที่บอกว่า เดินไปเตะของแล้วก็จะบอกว่าทำไมเอามาวางตรงนี้อะไรแบบนี้จะไม่โทษตัวเองไงนี่คือสภาวะ ปกติที่เราเจอว่าผู้มีกิเลสก็จะรู้สึกแบบนี้แหละก็จะไม่ได้โทษตัวเองใช่ไหมคะ คือท่านน่ะท่านมีจุดโทษได้ด้วยแล้วก็ท่านก็โทษได้ด้วยว่าทำไมเอามาไว้ตรงนี้ ท่านก็จะคิดว่าท่านถูกอย่างมากเลยค่ะตอนที่ท่านพูดนะท่านถูกอย่างมากเลยค่ะ จุดสะท้อนกลับมันน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งไงเป็นแบบที่ถ้าพูดถึงแบบนี่พูดถึงเหตุการณ์ก่อนนะคะเหตุการณ์ก่อนนะ แต่จุดสะท้อนกลับกลายเป็นการไม่ยอมรับว่าตัวเองผิดไงมันผิดเต็มๆอยู่แล้วในมุมมองของผิดเต็มๆอยู่แล้ววางของไม่ถูกที่เนี่ยแต่ว่าพอเราสะท้อนไปแบบนั้นที่เราก็ว่าเราถูกใช่ไหมเราก็ว่าเราถูกพ่อก็จะเชื่อมั่นว่าพ่อวิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้นะพ่อวิพากษ์วิจารณ์ถูกแต่จริงๆมันภายใต้ที่พ่อเจ็บนะคะพ่อเจ็บมีอารมณ์ตัวนั้นมีอาการตัวนั้นมาร่วม ก็เลยทำให้ท่านจะแรงไปถ้าเรา ไม่ได้เป็นผู้ยึดมั่นถือมั่นมากเนี่ยมันก็จะมีจุดที่เราจะคือเราจะยอมแล้วก็เราจะอ่อนน้อมถ่อมตน กับเรื่องนี้ที่เราเป็นคนเหมือนท่านโทษมาแล้วก็ยอมรับให้ท่านโทษเราได้เนี่ยที่พูดมาก็ถูกอ่ะท่านก็ ท่านทำไมไปทำตอนนั้นล่ะอะไรแบบนี้เราคือใครพูดก็มีมุมถูกของตัวเองทั้งนั้นในเรื่องของเหตุการณ์นะคะแต่ที่จับจุดว่าเรามีเรื่องอื่นๆก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว ในใจกับพ่อที่เราไม่ได้อ่ะ คือไม่ได้มีเมตตาแล้วก็อุเบกขากับท่านนะคะ จะออกมาในแนวที่จะต้องมีอะไรอยู่ข้างในอยู่ที่เราต้องได้ล้าง และอย่างที่ตาลบอกว่าตาลทำไม่ได้ในส่วนของที่จะขอโทษท่านขณะที่กับคนอื่นแล้วก็ขอโทษได้อยู่ ถ้าพูดถึงเรื่องวิบากกรรมร่วมกันนะคนที่มาอยู่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ย เราจะทำเรื่องดีเรื่องร้ายมาด้วยกันเยอะ ถึงได้มาอยู่ด้วยกันถึงได้มาเกื้อกูล ได้ดูแลกันบางทีก็จะเป็น คืออย่างเป็นคู่นี้ก็ เราคู่กับพ่ออย่างนี้นะก็จะมีทั้งคู่ที่มาใช้วิบากกันก็มีนะใช้วิบากกรรมร้ายที่ทำร่วมกันมาก็มี ทำกรรมดีร่วมกันมาก็เลยได้มาอยู่ร่วมกันก็มีก็จะมีทั้งสองอย่าง แต่ตรงส่วนที่ทำเรื่องของเศษกิเลสมาร่วมกันอะไรส่งเสริมกิเลสกันอะไรก็จะมีร่วมกันมาอยู่แล้วทำให้เหมือนกับเราก็จะได้ชดใช้อยู่ร่วมกันไปลักษณะของสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราได้เห็นกิเลสของกันและกันชัดด้วยไงคะบางทีการได้เห็นกิเลสชัดๆจะทำให้ศรัทธาต่อกันน่ะ ความศรัทธาความนับถือกันมันน้อยลงก็เป็นไปได้ พอเรามีตรงนี้เราก็เลยมีพื้นฐานที่เราแบบ คืออย่างที่บอกว่าเราจ้องจับผิดพ่อใช่ไหมกับคนอื่นเราก็ไม่ได้อะไรมากใช่ไหมคะ ตรงนี้ที่เราต้องตรวจต่อไปว่ามันคืออะไรเรามีอะไรที่ฝังใจอยู่ แล้วก็จุดที่จะล้างมันถึงจะได้ล้างได้สนิทนะคะ เพราะโดยรูปแล้วน่ะในปัจจุบันนี้ในชาตินี้น่ะยังไงเราก็คือผู้ที่จะต้องดูแลพ่อแม่นะแล้วเราอยู่ในวัยที่ต้องดูแลท่านแล้ว แล้วก็อยู่ในวัยที่แบบท่านทำอะไรเราก็ต้องยอมทุกอย่างอยู่แล้วเพราะว่าท่านเป็นผู้สูงวัยใช่ไหมคะ ผู้สูงวัยแล้วเราก็คือ แม้แต่การ คือแม้แต่ท่านทำอะไรผิดทุกอย่างเนี่ยเราก็ยังจะต้องยอมอยู่แล้วด้วย เราก็ยังจะต้องยอมเลยค่ะก็จุดของบุคคลน่ะจุดสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความกตัญญูรู้คุณคนด้วยเนาะเป็นศีลที่เราจะต้อง ได้ปฏิบัติ อีกข้อสำคัญข้อหนึ่งอยู่ใน มงคล38น่ะข้อ25พี่จำได้แม่นเลยนะเรื่องของความกตัญญูในส่วนที่ถ้าเราเอาจุดล้างพิจารณาล้างตรงอื่นมายังไม่ได้นะคะเพราะว่า ค่อยไปคือต้นตาลค่อยไปเจาะลึกนะว่าต้นตาลมีอะไรที่ฝังใจกับเรื่องของที่เรา ทำความเคารพอันยิ่งกับพ่อไม่ได้เนี่ย คือทำความยกเว้นกับท่านไม่ได้เลยถ้าคนที่เราเคารพรักเนี่ยเคารพ รักศรัทธาอย่างยิ่งนี้เราจะยกเว้นกับท่านได้ในทุกเรื่องเลย ท่านทำผิดอะไรเราก็จะข้ามตรงนั้นไปได้ก็คือมันก็จะมีตัวที่อคติด้วยความรักอยู่ไง ด้วยความรักทำอะไรก็ไม่ผิดอะไรแบบนั้นอ่ะแต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่เหมือนทำอะไรก็ผิดได้เนี่ยแสดงว่าเรายังไม่ได้มีตรงนั้นมากเราอาจจะเอาข้อนี้เอาเรื่องของที่ทุกชีวิตน่ะ ท่านมีบุญคุณกับเรา อย่างมากมายนี่เป็นเรื่องของความกตัญญูมาล้างความรู้สึกมาข่มความรู้สึกที่เรานี้ก่อน แล้วถ้าเราปฏิบัติไปนี่เราจะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นยิ่งถ้ามีโอกาสได้พูดคุยนะเรื่องของการพูดคุยมีความสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าการเดาอยู่มันเดายังไงก็ไม่ถูกหรอก เราก็เดาใจพ่อไม่ถูกเหมือนกันแต่พ่อก็เดาใจเราไม่ถูกเหมือนกัน แต่ขณะเดียวกันน่ะ เรื่องของพ่อแม่ลูกเนี่ยนะคะ มันมีจุดของการที่พ่อแม่นะให้กับลูกโดยไม่คิดจะเอาอะไรจากเราได้นะ มีจุดที่ไม่คิดจะเอาอะไรจากเราได้นะคะ ตอนนี้เหมือนเรายังไม่ยอมเรายังมีจะเอาอะไรจากท่านอยู่เนาะ เราไปถึงจุดที่เราไม่เอาอะไรจากท่านได้ไหมล่ะ เพราะว่าจริงๆท่านก็ให้โดยที่ไม่คิดจะเอาอะไรจากเรามาแล้วเช่นกันมันเป็นเพียงการตอบแทนด้วยซ้ำอ่ะ การตอบแทนแบบผู้รู้พระคุณคน เรื่องที่เราแสดงกับท่านตอนนี้น่ะมันเป็นเรื่องที่ถ้าคนเป็นพ่อเป็นแม่จะรู้สึกทุกข์ใจมากเลยนะ กับการที่ลูกแสดงกิริยาแบบนี้กับท่านนะคะ กิริยาและคำพูดกับท่าน แต่ว่าถ้าลูก ไปบอกท่านว่าลูกทำมาแล้วน่ะเป็นเรื่องของการทำที่ผิดแล้วตอนนี้ลูกก็รู้แล้วว่าลูกทำผิดคิดผิดพูดผิดปฏิบัติไม่ดีกับท่านเนี่ย พี่ว่าจะคลายใจของท่านได้ในเรื่องอื่นๆได้ด้วย สมมุติว่าท่านสั่งสมอะไรที่เราก็อาจจะทำไม่ถูกใจท่านมาเนี่ยมันจะคลายได้ในทุกๆเรื่องเลยค่ะถ้าเห็นตัวยอมของเรานะ แล้วเราจะได้สัมผัสความรู้สึกใหม่เลย เริ่มตามจะได้ความรู้สึกใหม่ของการที่เป็นผู้ยอมแล้วเราจะเห็นความปิติสุขในสิ่งที่เราได้เลือกทำนั้น ลองทำดูนะลองทำเลือกการไปคุยกับพ่อดู ยังไม่คิดผลก็ได้แต่ว่าลองดูก่อนนะคะ
ค่ะครู
ลองคำพูดที่ดีที่สุดเลยใจมันจะวางไม่ได้อะไรไม่เป็นไรแต่ปฏิบัติไปก่อน ปฏิบัติไปก่อนแล้วเราเอาสภาวะมาตรวจอีกทีนึงกับผลที่ตอบรับมาคือเรายอมสุดๆเลยท่านเป็นผู้ที่ เรายกให้สูงสุดเป็นพิเศษเลยท่านจะทำอะไรไม่ถูกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องถูกผิดเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่จริงหรอกมันอยู่ที่ในใจเราอ่ะ มันอยู่ที่ในใจเรานะคะ ทีนี้น่ะถ้าเราทำสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่เราจะไปทำที่จะเป็นผลดีกับ จิตวิญญาณของเราเราลองดู เราลองทำดูนะคะยังไม่ต้องคิดผลยังไม่ต้องหาเหตุผลก็ได้ว่าทำไมจะต้องยอมขนาดนี้อะไรถ้าคิดยังไม่ออก
ค่ะครู
เชิญพี่น้องท่านอื่นค่ะ
ค่ะก็ ถ้าดูในเชิงเหตุผลนะคะ ก็คิดว่า ก็ผิดเต็มๆนะ <laughs> กับช้อนมันก็ไม่ควรอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอยากจะให้คุณตาลนะคะ ทำเพื่อตัวเองนะไม่ได้ทำเพื่อคุณพ่อนะ การที่เราคลายใจได้นะคะ แล้วพ่อแม่นะคะเป็นคนที่เราเนี่ยต้องดูแล แบบว่าไม่ว่าจะถูกกันไม่ถูกกันไม่ว่าจะดีกันไม่ดีกันเนี่ย เหมือน มันเป็นหน้าที่เราที่เราจะต้องดูแล ไม่ว่าคือเราได้พ่อแม่แบบไหนก็ขึ้นอยู่กับว่า แบบกุศลของเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับไม่ได้นะคะว่า เราต้องยอมรับในนั้นแล้วมันเป็นการทำเพื่อตัวเองอะค่ะถ้าเรามีอะไรที่ติดใจมันคือเป็นปมของเรา แต่ถ้าเราได้คลายใจเนี่ยมันคือเราถอดปมออกชีวิตเราจะโล่งโปร่งสบาย ก็คือการที่เราได้ คือเหมือนบางครั้งเนี่ย คนที่เหมือนที่พี่นิดหน่อยพูดนะคะที่เราต้องมาอยู่ด้วยกันมาเป็นครอบครัวเดียวกัน เราก็ต้องเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กันนั่นแหละเราถึงได้มา อยู่ติดกันนะคะ แล้วการที่เราบางครั้งเนี่ยค่ะการที่เรา ไม่เคยเปล่งไม่ค่อยได้เปล่งวาจาขอโทษหรือขออโหสิกรรมเนี่ยค่ะมันจะทำให้เราค้างกันอยู่ค้างคาเพราะเราพูดไม่ได้เพราะพูดแล้วเดี๋ยวมันหายกัน วิบากเราก็จะเก็บไว้อย่าพูดนะอย่าไปขออย่าไปขออโหสินะอย่าพูดนะ แต่ถ้าเราได้เปล่งวาจานะคะว่าขอโทษนะคะบรรยากาศมันจะดีขึ้นเยอะเลย ขอโทษขออโหสิกรรมเนี่ยจริงๆขออโหสิกรรมได้เนี่ยบางที จะสังเกตว่าเวลาเรา คนทั่วๆไปเนาะเวลาจะขออโหสิกรรมจะขอกันตอนตายเนาะ
ค่ะ
ตอนอยู่ไม่ขอ <laughs> แต่ตอนอยู่เนี่ยท่านเปล่งอโหสิให้ได้นะ ท่านเปล่งอโหสิกรรมให้เราได้เลยนะแต่คนทั่วๆไปก็มักจะไม่ขอ ก็คือ แต่ถ้าเราได้ขอเนี่ยค่ะแล้วท่านไม่เปล่งอโหสิกรรมให้เนี่ยค่ะบรรยากาศเนี่ยค่ะหรือท่านได้ขอโทษแล้วท่านยกโทษให้บรรยากาศในบ้านก็จะดีขึ้นเยอะแล้วเราก็จะ ความสุขใจมันจะอยู่ที่เราอะค่ะ ตัวเองเนี่ยก็คือเป็นคนหนึ่งเหมือนกันค่ะที่จริงๆแล้วไม่ถูกกับคุณแม่นะไม่ถูกกับแม่ของตัวเองไม่ถูกกัน แต่ไปฟัง พ่อครูเทศนะคะ มีคำหนึ่งนะคะมันกรีดลงไปเลยค่ะกรีดลงไปในจิตใจเรานะคะว่า ถ้าเราเนี่ยไม่กตัญญูเนี่ยเราไม่กตัญญูเราเลี้ยงดูพ่อแม่ไม่ได้เราก็ไม่ต่างจากสัตว์นะ เราไม่ต่างจากสัตว์เนี่ยคือเราเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐมันมนุษย์ประเสริฐกว่าสัตว์ไงคะ เรามันกรีดมันกรีดเพราะว่าเราไม่เคยคิดจะเลี้ยงดูนะเมื่อก่อนเราไม่เคยคิดจะผูกพันไม่เคยคิดเลยเพราะไม่ถูกเพราะไม่ถูกกันเพราะความรู้สึกอะไม่ถูกกันไม่มันเหมือนอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกมันมาอะไรกันไม่ได้หรอกมันไลฟ์สไตล์มันคนละเรื่องคนละแบบเนี้ยค่ะ ก็ลองดูค่ะ การที่เราได้ทำหน้าที่มันจะทำให้เรา มันทำเพื่อตัวเราเองทำเพื่อให้เราสมบูรณ์เรา เรียกเติมเต็มให้กับใจเราเองและใจเราก็จะมีความผาสุกมากยิ่งขึ้นค่ะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะมีพี่น้องจะเพิ่มไหมคะ
ค่ะ ขอโอกาสค่ะ ค่ะขอโอกาสนะคะน้องต้นตาลคือฟังแล้วนึกถึงตัวเองเหมือนกันค่ะเพราะว่า ตัวเองอะค่ะเคยมีสภาวะ คือคุณแม่ได้ เสียชีวิตตั้งแต่ตอนที่ ตัวเองอายุได้12 ปีแล้ว แม่เสียได้ไม่ถึงปีพ่อก็มี ครอบครัวใหม่ พ่อมีครอบครัวใหม่แล้ว ครอบครัวที่พ่อไปมีอ่ะคือมีลูกติดมาไม่ได้เป็นลูกจากของพ่อนะคะ แล้วพ่อก็คือตอนนั้นตัวเองมีความรู้สึกของตัวเองนะคะคิดว่าพ่อทิ้ง ให้อยู่กับย่าอยู่กับป้าอยู่กับอา คือตอนนั้นความรู้สึกไม่ชอบแล้วก็คือ เหมือนจะเกลียดไปเลย คือคิดว่าพ่อไม่รักพ่อทิ้งไปเลย คือตัดพ่อออกจากวงจรชีวิตของตัวเองไปเลยตอนนั้น นานมากจนกระทั่งว่า ทำงานแล้วมีตัวเองมีครอบครัวแล้วก็ยังไม่ส่งเสียเลี้ยงดูพ่อเพราะความคิดนี้มันฝังใจอยู่ จนได้มาเป็น จิตอาสาแล้วก็ยังมีแบบตอนนั้นยังมีไรๆอยู่เริ่มจะส่งเสียบ้างแต่ก็ยังไม่เต็มร้อย จนวันสุดท้าย ของการที่ได้รู้ได้สำนึกก็คือ พ่อไม่สบายแล้วน้องชายได้โทรไปบอกว่าเนี่ย พ่อไม่สบายนะโดยปกติน้องจะไม่เคยบอกเลยเรื่องพ่อไม่สบาย ถ้าพ่อไม่สบายนิดๆหน่อยๆหรืออะไรนี่น้องจะจัดการเองหมดน้องจะดูแลหมดเลยน้องจะไม่เคยบอกเลยเพราะน้องก็กลัว ว่าพ่อจะไปอยู่กับพี่คือน้องชายอ่ะ ที่ติดแม่มาน่ะแล้วตอนหลังแม่เลี้ยงก็ได้เสียและทีนี้พ่ออยู่กับน้องชายคือเขาอยู่กันแบบพ่อลูกมาตลอดแล้วน้องก็กลัวว่าพ่อจะกลับมารักพี่เหมือนเดิมคือเราก็มีความคิดต่างกัน น้องชายก็ห่วงพ่อตัวเองก็ไม่ชอบพ่อทีนี้พอน้องชายโทรไปบอกว่าพ่อไม่สบายเนี่ยคือรู้เลยว่าอุ๊ยตอนนี้มันคงต้องหนักเกินกำลังน้องแล้วล่ะ ใจตัวเองตอนนั้นยังไม่ได้นะยังมีว่า เอ้ยเดี๋ยวจะไปค่ายนะเดี๋ยวจะไปนู่นไปนี่ยังไม่ได้อยู่อ่ะยังบอกเดี๋ยวก่อนอ่ะยังมีคำว่าเดี๋ยวก่อน แล้วก็ มีช่วงหนึ่งก็ใจก็แวบว่าเอ๊ะ ลองคุยกับหมู่กลุ่มกัลยาณมิตรดูนะว่ามันความคิดของตัวเองมันถูกไหมก็เลยโทรไปหาเพื่อน <laughs> เพื่อนในหมู่กลุ่มบอกว่าเนี่ยน้องโทรมานะว่าพ่อไม่สบายแต่พี่อยากจะไปค่ายนะตอนนี้พี่มีโปรแกรมพี่วางโปรแกรมไว้แล้วนู่นนี่นั่นแล้วเพื่อนก็ ตีหัวมาเลย <laughs> ตีกระบาลมาเลยว่า โอ๊ยไม่ชอบเหรอไม่ชอบด้วยเหตุผลทุกอย่างเลยเหรอ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย คิดแต่ว่า พ่อน่ะแค่เขาให้ชีวิตเราได้เกิดมา แค่ท่านให้ชีวิตเราเกิดมาแค่นี้ก็ เกินแล้วมากเกินแล้วในชีวิตจะเอาอะไรมากไปกว่านี้จะเอาอะไรมากไปกว่านี้อีกแค่เขาให้เราได้มีชีวิตอยู่ปัจจุบันนี้ก็มากเกินพอแล้ว ได้คำนั้นคำเดียวเก็บเสื้อผ้าแล้วมาอยู่กับพ่อโดยที่ว่า หลังจากนั้นพอมาที่พ่อนี่คือวินาทีแรกที่เจอพ่อ คิดเลยว่าต่อไปนี้คือ พ่อจะอยู่เหนือเหตุผลพ่อจะอยู่เหนือความผิดพลาดพ่อจะอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างคือไม่มีอะไรเลยที่ว่า ตัวเองเคยคิดกับพ่อคือหมดเลยค่ะตอนนั้นคือล้างหมดแล้วขออโหสิกรรมพ่อแล้วก็ บอกว่าพ่อต่อไปนี้นะจะดูแลพ่ออย่างดีที่สุด คือทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ทำได้จริงๆแบบที่คิด ก็มีความรู้สึกว่าคือมัน จริงๆแล้วที่เราเข้าใจผิดมาตลอดเป็นการเข้าใจผิดจริงๆ หลังจากนั้นพอพ่อเสียแล้วเราถึงได้มาดูทุกสิ่งทุกอย่างว่าไม่ใช่เลยที่เราเข้าใจอ่ะมันไม่ใช่เลย เราเข้าใจผิดหมดเลยที่ท่านทำไว้ให้เราทุกอย่างอ่ะเราไม่เคยคิดเลยแต่ที่เราคิดอ่ะท่านไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นก็ลองทบทวนดูใหม่นะคะลองดูใจตัวเองใหม่ว่าอะไรที่มันติดอยู่มันติดตรงไหนติดอะไรลองค้นหาดูแล้วล้างตัวนั้นค่ะค่ะเป็นกำลังใจค่ะค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะเดี๋ยวกัลยาไปทบทวนนะคะ
ค่ะ
ทบทวนให้เราทำบทนางเอก
ค่ะ
ให้ทำบทนางเอกแต่ตอนนี้ฟังดูบทเป็นนางร้ายอยู่นะคะ ตอนที่ทำอ่ะนะเป็นบทนางร้ายแต่เปลี่ยนใหม่ได้ไงเราเปลี่ยนใหม่ได้แล้วก็ลองทำใหม่ดู ลองทำใหม่ดูแล้วผลจะเป็นยังไงเราก็ค่อยประเมินอีกทีนึงนะคะ ตรงการตรวจก็อย่างที่ว่าเราตรวจเองของเรานั่นแหละมีอะไรก็อาจจะถ้าเปิดเผยได้ก็ค่อยเอามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันอีกทีนึงเพราะว่าก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องท่านอื่นๆด้วยนะคะบางทีเราคิดถึงเฉพาะเรื่องตรงหน้านะเราไม่ได้คิดถึงตรง เนื้อหาความสำคัญจริงๆมันมีความอยากได้ดังใจหมายของเราอ่ะมันอยากได้อะไรก็ไม่รู้แหละไปตรวจเราว่ามันอยากได้อะไร อยากได้นะมันไม่ได้สำคัญเลยนะสิ่งที่เราอยากได้นะ แต่เราสร้างเหตุการณ์ที่มันเป็นเรื่องของเรื่องสำคัญมากเลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันสำคัญกับจิตวิญญาณของ ผู้ที่ได้เห็นได้รับพฤติกรรมนี้ของเรามากมากๆเลยนะพี่ว่าแต่ถ้าเราไปคลายนะมันก็จะสลายได้เป็นอย่างดีเหมือนกัน ก็จะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่อีกเรื่องหนึ่งนะที่กัลยาจะก้าวข้ามไปได้นะคะค่ะอนุโมทนาและให้กำลังใจค่ะ
กราบขอบพระคุณครูทุกท่านค่ะ
สาธุค่ะ